สวัสดีค่ะ อยู่กับYungTube Channel นะคะ วันนี้พี่ยุ่งมาดูการแข่งขันเพียไคนะคะ แล้วก็พอมาถึงปุ๊บเนี่ยเราเจอกับน้องๆมากมาย นี่ค่ะวืบ
สวัสดีครับ
คร
สวัสดีค่ะ
ับ
นี่เป็นแฟนYungTube
เย้
หรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับฟังอยู่ครับ
เป็นแฟน YungTube หรือเปล่า
ใช่เลยครับ
ฟังอยู่
เพิ่งมารู้จากน้องไนซ์ว่าทุกคนเคยส่ง demo มาทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ครับ
กี่คลิปคะ
ผมคลิปหนึ่งฮะ
ชื่ออะไรนะคะ
วินดินนามพินโยฮะ
จำไม่ได้เลยอ่ะนี่ชื่ออะไรคะ
วรัตน์อาจพงศ์ครับ
ส่งให้รุ่นกี่คลิป
น่าจะ5 6ไม่ก็4ครับประมาณนั้น
โอ้โหเหรอ
ประมาณนั้นครับ
โอ้น้องไนซ์ใช่ไหมกี่คลิปนะคะ
ครับ ประมาณ 4-5 ได้แล้วฮะ
น้องอะไรคะ
เรื่อง ดิวครับ
น้องดิวดิวส่งมากี่คลิป
ส่งไป ประมาณ3 หรือ 4เนี่ยแหละครับ
3 หรือ 4
ชื่อตะวันครับ
ตะวันเนี่ยพี่ยุ่งจำชื่อได้
ครับ
ตะวันน่ะส่งมาบ่อยทำไมถึงทุกคนถึงส่ง demo มาเยอะขนาดนี้คะเพราะอะไรอ่ะ
มันด้วยความว่าแบบทางผมมันยังแบบประสบการณ์น้อยยังไม่รู้เรื่องภาพมากผมเลยอยากได้แบบความคิดเห็นจากพี่ยุ่งด้วยอะครับว่าแบบ
อ๋อ
ควรจะไปในทางไหนควรจะฝึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพี่ยุ่งแนะนำเราไปว่าอะไรอ่ะ
ตอนนั้นเหมือนพี่ยุ่งจะให้ฝึกเกี่ยวกับให้แบบเรื่อง feel อยากให้ฝึกเรื่อง feel มากกว่านี้หรือว่าไปดูหนังอะไรก็ได้อย่างเงี้ยฮะ
เป็นการ์ตูนใช่ปะที่ส่งมา
ตอนนั้นผมส่งจะมีหนังแซมกับการ์ตูนแต่การ์ตูนจะเยอะฮะตอนนั้น
อ๋อโอเคพี่ยุ่งบอกว่าไงอ่ะเป็นธรรมชาติไหมอ่ะ
ไม่ค่อยฮะเลยก็เลยจะพี่ยุ่งเลยจะบอกให้ผมไปฝึกเรื่อง feel อะไรมากกว่า
อ๋อโอเคอ่ะแล้วเราอะคะยุ่ง
ก็ด้วยความที่ว่าพี่ยุ่งเป็นนักพากย์อาชีพด้วยที่ผมก็ติดตามผลงานมาเยอะแล้วก็
อ่ะฮะ เรื่องอะไรหรอที่ชอบอ่ะ
ถ้าชอบก็กัปตันคาร์เตอร์ครับชอบ
อ๋อกัปตันคาร์เตอร์โอเคติดตามจริง
แฟนมาวิวแฟนมาวิว
แฟนมาเวลครับ
เผื่อโม้ไง
ชอบเสียงพี่ยุ่งมากก็เลยก็เห็นพี่ยุ่งเป็นนักพากย์อาชีพก็เลยคิดว่าประสบการณ์ของพี่เยอะแล้วก็น่าจะเอามาสอนพวกผมได้อะไรเงี้ยผมน่าจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์วันนี้
อ๋อค่ะ อ่า นี่คือเคยทำงานจริงกันบ้างยังคะ
ยังครับ
ยังครับ cast งานอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ cast ก็คือพวกเราทุกคนนี่คือไปเรียนพากย์มาเหรอคะ
ก็มีเรียนมี
มีบ้างครับมีบ้าง
ใช่ครับ
เรียนกับพี่ปลายใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ผมไม่เกี่ยวครับไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียน
อ๋อนี่คือไม่ได้เรียนแต่ฝึกด้วยตัวเอง
ก็มีเป็นแบบพี่ๆเพื่อนๆช่วยคอยช่วยสอนด้วยฮะใน
พี่ในทีมช่วยกัน
อ๋อ
ทีม
อ๋อนี่คือเรารู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มแล้วก็แนะนำว่าส่งมาพึ่งเถอะอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ก็เห็นไปพุ่มกับด้วยก็เลยส่ง
อ๋อโอเคอ่ะแล้วเป็นไงคะน้องไนซ์ไนซ์ได้ลงงานบ้างแล้ว
ก็มีบ้างครับ
ดิวได้ลงงานบ้างยังคะ
ก็เคยลงงานหนึ่งครับของพี่ปายครับ
ของใครเอ่ย อ๋อของปลายก็คือทุกคนมีความฝันอยากเป็นนักพากย์อย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทำไมอยากเป็นนักพากย์อะ
มันด้วยความว่าแบบพอมาได้ลองหรือพอไม่ได้ลองพากย์แล้วผมดันรู้สึกเฮ้ยมันชอบอะฮะมันรู้สึกชอบก็เลยแบบลองมาสายนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ สนุก
ประมาณนั้นรู้สึกสนุกกับการได้พากย์อะครับ
อ๋อ
ผมว่าหลายๆคนในนี้ก็น่าจะมีความสุขในการฝึกพากย์ด้วยกันและในการพากย์งานอะไรเงี้ยก็เลยแบบมาทางนี้ละกันอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อ
ใช่
โอเคแล้วตอนนี้คือมีการรวมกลุ่มรวมก้อนกันเพื่อที่จะแบบว่าฝึกพากย์ไหมหรือยังไง
ก็ประมาณนั้น
ประมาณนั้นใช่ครับ
ใช่ครับประมาณนั้น
อยากรู้อะไรจากพี่ยุ่งบ้างตอนนี้เรานั่งให้สัมภาษณ์เลยเผื่อว่าทุกตอนนี้ทุกคนเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเป็นเหมือนน้องๆอ่ะที่มีคนส่ง
โอ้ย
demo ให้ยุ่งเยอะมากแต่นี่ส่วนมากพี่จะตอบแบบเป็นเสียง
ตอบเป็นข้อความเสีย
ไปเลยเพราะว่าขี้เกียจพิมพ์อะไรเงี้ย เวลาที่น้องพากย์นะให้พากย์เสียงของน้องแบบที่น้องพูดกับพี่
ครับผม
แบบเนี้ยแต่ว่าใส่ feeling เวลาพากย์หนังคนเนี่ยอย่าพูดดังเกินไปอย่าตะโกนพากย์อะค่ะอย่าให้มันดูเป็นแบบการ์ตูน
ครับ
ให้พูดธรรมดาแล้วก็เอาท้ายอะไม่เหินส่วนมากเวลาส่งมาจะแบบหางเราจะขึ้นอะชี้อะพูดแล้วไม่เหมือนอ่านหนังสือแล้วค่อยมี feel อันนี้คือ basic คำหนึ่งอะตะวันต้องรู้แล้วว่าเราพูดประโยคนี้เพราะอะไรอะเราต้องเข้าไปลึกถึงตัวละครแล้วคิดว่าเราพูดเพราะอะไรบางคนก็พูดแค่เพราะว่าตามบทพากย์ว่าร้องไห้แต่มันแซงร้องอะกับพากย์แล้วเรารู้สึกจริงๆแล้วมันร้องจริงๆอะ มันก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกว่าทำยังไงถึงจะลึกเราต้องรู้ว่าตัวละครตัวนี้พูดคำนี้เพราะอะไร พี่ว่ามันอยู่ที่ประสบการณ์นะ น้องอาจจะถามผู้กำกับว่าตัวเนี้ยมันมีที่มาอย่างไงเราจะได้เข้าใจไม่งั้นเขาถึงจะมีผู้กำกับการพากย์ไงคะเพื่อที่ว่าเขาจะบอกว่าตัวเนี้ยมันมีที่มาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วอย่างเงี้ยนะตอนนี้พ่อตายแม่ตายนี่ลูกก็หายอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องเข้าใจตัวละครและเรื่องราวก่อนแต่ก่อนน่ะถ้าเป็นกลุ่มอ่ะเขาจะได้บทมาก่อนแล้วเขาก็จะขีดตัวแล้วเขาก็จะอ่านก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ จริงๆแล้วอยากได้ ความหลากหลายของเสียงสมมุติน้องดิวส่งมาให้พี่ยุ่งอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นแบบซีนที่ยาวมากเกินไปอ่ะเอาหลายๆซีนเปลี่ยนตัวละครให้พี่เถอะสั้นๆก็พอแล้วการเปลี่ยนฉีกเสียงก็หมายความว่าตัวละครตัวนี้พูดธรรมดาแต่ตัวเนี้ยเสียงมันแวนออกมา หรืออะไรมันก็จะดูเป็นการ์ตูนแล้วฮะเพราะอันนี้มันเป็นผิดธรรมชาติมันอยู่ที่วิธีการพลิกวิธีการพูดอ่ะจริงๆมันรายละเอียดมันเยอะอ่ะถ้าพูดทีเดียวมันไม่จบมันต้องมานั่งลองอ่ะแล้วก็นั่งทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปิดคอร์สสอนครับ
<laughs> คือมีคนให้เปิดเยอะก็เห็นคนก็เปิดเยอะแล้วมันก็คือพอเปิดออกมาแล้วอ่ะคืองานมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าถ้าสอนอย่างเดียวอย่างเงี้ยพี่ก็สอนได้อาจจะทำไอ้นี่ค่ะคลิปสอนสั้นๆทาง YouTube หรือ TikTok ก็แล้วกันแล้วถ้าสมมติว่าอยากจะเรียน Exclusive หรืออะไรเงี้ยคือแบบต้องไปฝึกพื้นฐานมาแล้วพี่อาจจะค่อยเปิดก็ได้ในอนาคตอะไรเงี้ยไม่รู้ถ้าอยากให้เปิดเดี๋ยวอาจจะเปิดก็ได้
เวลาพากย์ครับทำยังไงให้แบบมันไม่เหมือนกับตะโกนตลอดเวลาครับแบบผมพากย์ไปเฉยๆผมไม่รู้สึกว่าตะโกนเลยนะแต่ว่าพอฟังเสียงตัวเองเออมันเสียงมันรู้สึกเหมือนตะโกนนะครับ
อ๋อ
ไม่รู้ตัวเลยครับพอพี่ดูคอมเมนต์มาแล้วผมฟังดีเออมัน
มันตะโกนจริง
ใช่ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ลองปรับมาดูสิคะน้องอาจจะเป็นคนที่ energy เยอะอยู่แล้ว
ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราตะโกนไปเราก็ลองเปลี่ยนมาเป็นพูดให้เบาลงพูดธรรมดาอย่างเงี้ยอย่างสมมติลองพูดหันไปคุยกับตะวัน
เป็นไงกับใคร
ก็คือให้ผมตอบ
เนี่ยก็พูดเนี่ยก็คือพูดธรรมดาไง
ครับ
เวลาเราพูดในไมค์อ่ะก็พูดธรรมดาอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ถ้าเป็นพูดคนธรรมดา
ครับ
เพราะเวลาที่เราคุยกันอ่ะเราไม่ได้บอกเอ้ยตะวันวันนี้เป็นแข่งที่ใครเป็นไงมันก็คือดังถูกป่ะแต่ถ้าเราพูดธรรมดามันก็คือเหมือนกับเป็นหนังคนขึ้นแล้ว ไม่เคยวอร์ม <laughs> ไม่เคยวอร์มเลยค่ะ ไม่มีใครเขาวอร์มเลย <laughs> จริงๆนะมันว่ามันอาจจะเป็นเหมือนกันอะไรนะเวลาหลักสูตรอะไรเงี้ยสอนร้องเพลงหรืออะไรก็ตามต้องวอร์มใช่ไหมแต่ชีวิตจริงนักพากย์ไม่มีใครวอร์มหรอกค่ะ แค่นอนพอจบทุกอย่างดีเอง พอนอนพอปุ๊บสมองดีสติดีเสียงดี แต่ถ้านอนไม่พอเสียงมันก็ไม่ไปแล้วอ่ะเท่านั้นแหละ ไม่ต้องวอร์มหรอกจ้ะ <laughs> ประมาณนั้น โอเคเนาะ ไว้จะมีหลักสูตรอย่างนี้สอนทางออนไลน์ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าแบบบอกทุกคนด้วยละกันเนาะว่าเป็นอย่างนี้ประมาณนั้น โอเครอดูตัวเองทาง YungTube Channel นะคะ โอเค งั้นวันนี้ไปแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญกับนักพากย์คนสำคัญต่อไป นี่ก็นักพากย์คนสำคัญแล้วเห็นไหม หวังว่าจะได้เป็นเร็วๆนี้ โอเค
สาธุครับ
วันนี้บ๊ายบาย สาธุ <laughs> งั้นวันนี้อาจารย์ยุ่งเอาไม่ใช่ อาจารย์ยุ่งไปก่อน <laughs> สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปเชียร์แข่งเชียร์ใครต่อละจ้า
คือแน่ใจนะว่าเรามาถูกทาง จะมีสมบัติอยู่ในที่น่ากลัวแบบนี้เหรอ ไม่นึกเลยนะเนี่ยว่านกจะเหงื่อออกได้ด้วย ดูสิ เฮ้ นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย แย่แล้วทำไงดีอะฉันพยายามจะรักษาบ้านนี้ไว้ แต่กลับต้องเสียศักดิ์ศรีของตัวเองไปแทน
นายนี่จี้ใจดำเก่งจริงๆนะ ที่นายบุกโจมตีมาแบบนั้นแสดงว่าจับไตฉันได้แล้วสินะ ฉันจะทำตามคุณมุรายามะบอก แต่ไม่มีวันทำตามโทโดโรกิแน่ ไอ้เก่งนะเก่งจริง เก่งกว่านายด้วย นี่เจ้าเสียทั้งแขนซ้ายและตาซ้ายไปแล้ว ทีนี้จะเอายังไงต่อ เจ้าเพิ่งจะสู้กับอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 6 เองเนี่ยนะ ตอนเราเดทครั้งแรกก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ตอนไปพระราชวังคยองบกก็สนุกนะ
ข้าสัญญาเขาจะกลับมา ข้าจะพานางไปมอบตัว ข้าควรได้รางวัลสิ
ว่าไงพวก ได้ยินว่านายสองคนชอบสร้างโน่นนี่
ก็ที่นั่นแปลกไปต่างจากที่ที่ได้เคยเจอ เป็นเรื่องยากที่จะให้ พวกเราทุกคนเข้าใจก็มันดูเหมือนไม่ใช่เรื่องจริง
เจ้าอ้างว่าเจ้าเจไดอยู่ที่นี่ แต่ข้ายังไม่เห็นใครสักคน
เรื่องทั้งหมดนี่มีช่วงไหนบ้างที่ไม่เป็นตามที่นายหวังล่ะ นี่คิดว่าพวกเราจะได้พักโรงแรม 5 ดาว แล้วก็หาฮอคัสเจอวันเว้นวันเหรอ
ทุกคนมาจากโครงการแฟลตเดียวกันเลยนี่หว่า
ก็คือพวกที่สติไม่สมประกอบยังไง เพราะไม่รู้ว่าเจ้าพวกบ้านั้นมันคิดอะไรของมันอยู่กันแน่
ค้นหาต่อไปและพาสหายของมันมาหาข้า เจ้ากล้าแกร่งอย่างที่องค์จักรพรรดิได้คาดเอาไว้จริง ๆ ถ้าพวกนายตัดพวกเติร์กทิ้ง แล้วไปซื้อกับเจ้าใหม่ แล้วพอฆ่าพวกมันเสร็จก็จะกลับมาฆ่านายฆ่าฉัน และฆ่าแม่งให้หมดทั้งแก๊งเลย
โอเค ผมทำเสียเรื่องตลอด ผมพลาด เรื่องผู้หญิงที่ผมชอบ ไม่มีใครอยากฟังเพลงผม
ทำไมถึงได้จ้างเด็กพันนั้นมาเป็นนักล่าปีศาจล่ะครับ
เมื่อคืนผมเห็นในสิ่งที่อธิบายไม่ได้ แม้แต่พวกตำรวจก็ไม่อยากจะเชื่อ <laughs> ไซมอนบอกให้วิดพื้น
ถ้าผมวิดพื้นท้องผมแตะพื้นแน่ผมไม่ทำหรอก
งั้นก็ไม่ต้องทำ